สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวแสงที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ช่อง Who Am I ช่องที่จะพาพวกเราทุกคนกลับมาจดจำตัวเองได้ ว่าแท้จริงเราเป็นใคร และมาทำอะไรที่โลกใบนี้ เพื่อที่จะใช้ชีวิตที่เหลือต่อจากนี้ อย่างรู้ตื่นเบิกบานนะคะ EP นี้ EP ที่ 12 เราจะมาพูดถึงวิธีเผชิญหน้าเมื่อต้องเจอกับบททดสอบหรือความท้าทาย หรือที่เรียกกันว่าเป็นช่วงเวลาค่ำคืนอันมืดมิด Dark Night of the Soul เราจะรับมือแล้วก็อยู่กับมันยังไง วิธีก็คือ จงอย่าสนใจว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น ร้ายแรงแค่ไหน ยินยอมให้มันเกิดขึ้น ยอมรับมันโดยไม่ต่อต้าน สงบใจ และอย่าเพิ่งตอบโต้ ตั้งสติและหยุดสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ตระหนักรู้ว่านี่คือพลังงานเก่าตกค้าง ที่เราต้องชำระคลีนเคลียร์ แล้วก็เผชิญหน้ากับมัน หน้าที่ของเราก็คือ รักษาใจ รักษาจิต อย่าให้ตกไปกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น มองให้เห็นว่านี่คือเกมของมายา และมันเกิดขึ้นแค่ในโลกมิติ3เท่านั้น แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร เลวร้ายแค่ไหน จงมีสติ และถอยออกมา ยืนดูเหตุการณ์นั้นด้วยความสงบ จงศิโรราบกับมัน แต่อย่าจมกับมัน ดึงตัวเองขึ้นมาเป็นผู้ดู ไม่ใช่ผู้เล่นหรือผู้แสดงเหมือนเก่า ใช้สติและความเมตตาตั้งรับ สบตากับมัน และมอบความรักจากหัวใจให้กับสิ่งนั้น สิ่งที่เรากำลังติดอยู่ สิ่งที่โหมกระหน่ำเราอยู่ เหตุการณ์ตรงหน้า คนตรงหน้า ไม่ว่ามันจะเลวร้ายแค่ไหน จงกล้าหาญที่จะเผชิญหน้า สบตาแล้วก็จ้องมองเข้าไป ให้เห็นถึงความจริงแก่นแท้ของสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้น โอบกอดแล้วก็อยู่กับมัน นี่คือโอกาสที่เราจะได้ปลดปล่อยความกลัวทุกรูปแบบ ด้วยการใช้ความรักเข้าไปเยียวยา อย่าต่อต้าน แม้ว่ามันจะทำให้เราเจ็บปวด บอกกับตัวเองว่า นี่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต มันแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่เราต้องอดทน นี่คือช่วงเวลาที่เราจะก้าวข้ามทุกความท้าทาย ด้วยการยกระดับจิต ยกคลื่นความถี่ของตัวเองให้สูงขึ้น ให้พ้นจากคลื่นพลังงานต่ำที่กำลังฉุดดึงเราอยู่ ดึงตัวเองให้ขึ้นมาอยู่ในคลื่นความรัก ความเมตตา และการให้อภัย เยียวยาทุกความบาดเจ็บด้วย3คำนี้ ไว้วางใจให้ตัวตนศักดิ์สิทธิ์ภายในของเรานำทางดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหา อย่ากลัว อย่าหนี ทุกอย่างจะออกมาดี ขอแค่เราอดทนกับช่วงเวลานี้ แสงสว่างแห่งปัญญาจะนำพาให้เราผ่านพ้นทุกอุปสรรค ทุกบททดสอบ เพียงเราเลือกตอบสนองต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความรัก เชื่อเถอะว่าไม่มีอะไรที่สูญเปล่า ไม่มีอะไรที่บังเอิญ ทุกเรื่อง ทุกเหตุการณ์ ล้วนเกิดขึ้นเพื่อเรา เพื่อส่งเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ มันคือ กระบวนการวิวัฒน์จิตสำนึก มันคือเส้นทางการเติบโตของจิตวิญญาณ และจากเหตุการณ์นี้เราจะพบของขวัญล้ำค่าซ่อนอยู่ ทุกปัญหามีปัญญาซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ เชื่อมั่นในตัวเอง อดทนกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก อดทนกับค่ำคืนอันมืดมิด เพราะความจริงก็คือ แสงอรุณของวันใหม่รอเราอยู่เสมอ ทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย และมันจะจบลงในที่สุด สุดท้ายมันก็จะผ่านพ้นไป ไม่มีอะไรที่อยู่กับเราตลอด ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลง และอย่าลืมว่าทุกอย่างไม่มีอะไรที่เป็นของเราจริงๆ เพราะโลกที่เราอยู่เนี่ยเป็นเพียงโลกเสมือนจริง เป็นกำลังใจให้ชาวแสงทุกคนผ่านพ้นทุกความท้าทายอย่างกล้าหาญและงดงามนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟัง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย